วันก่อนที่เราไปหลาดนัดเขาพนมหลาดเจริญวิทย์นั้น เราซื้อแมงพลัดมาโลนึงแล้วทุกคนเออ
เดี๋ยว
เอามาคั่วกับหัวเท่ให้หรอยสักที
ไม่ใช่ได้กินทั้งปีนะทุกคนเออต้องรอฤดูมันถึงอีได้กิน
นี่หน้าตามันเป็นปันนี้ตัวใหญ่ๆปันนี้เลย
พอเรา
ซื้อมาเราขังมันไว้สักคืนเพื่อให้มันขี้ออกมาก่อนถึงทีนี้ก็เอามาตัดขาตัดปีกมันออก พอตัดขากับปีกมันออกถึงเราก็เอาไปน็อกน้ำเย็น แล้วก็ดึงท้ายมันเอาขี้กับไส้มันออกมาไอ้พอฟังฟังแล้วเหมือนเราเป็นฆาตกรโหดเหี้ยมเลย และนี่ตัวนี้ยังไข่เต็มพุงเลยที่ไข่เวลากินมันออกมันมันกินร้อยทุกคนเออ
ตัว เดี๋ยวเราอีคั่วกับหัวเทแล้วก็ใส่ไคลกัน
ขั้นตอนแรกเปิดไฟตั้งท่าแล้วก็ใส่หัวเต้ลงไปด้วยรสดีน้ำตาลแล้วก็เกลือ
ปรุง
จึงชิมแล้วว่าเอียวรสชาติปั้นปลือ พอเคี่ยวหัวเต้ไปสักแป๊บก็เอาแมงพลัดใส่ลงไป ไอ้รอยใสๆนั้นน้ำแกงที่เราน็อกน้ำเย็นมันแหละเดียว ถึงเราอีเอาไข่ใส่ลงไปพร้อมกันเลยก็ปัดปัดคั่วคั่วไปเรื่อยๆ
ตึง
ตั้งไปจนน้ำแห้งทีนี้น้ำเต้มันก็อีซึมเข้าไปในตัวแมงพลัดอายนึกแล้วความดันไขมันขึ้นนี่
ตึง
เราก็ไม่รู้ว่าที่อื่นก็ทำปันนี้ไหมแต่เราทำปันนี้เราก็ตั้งให้มันเดือดเรื่อยๆจนน้ำแห้งเลยพอน้ำเริ่มแห้งก็ปัดไปปัดมาแค่แล้วทุกคนเออแค่ได้กินแล้วน้ำที่หยับแห้งแล้วนี่ใครไม่เคยกินลองกินแลตาเคี้ยวเพลินนี่นี่แห้งแล้วทุกคนเออปิดไฟแล้วก็กินได้เลยเป็นแมงพลัดที่เขาคีบปีกคีบขาเสร็จแล้วเขาขายตัวบาทนูเราซื้อมาตั้งโลปันนี้มาทำเองดีวะ
ถ้า แต่ถ้าได้ไปหาเองยิ่งหนุกเข้าไปเลย
แต่ฮั่นแหละทุกคนเออมือแยงเม็ดตีนมันเกี่ยวนี่น่ากินไม้อะทุกคนเออเคี้ยวมันมันร่อยแต่พอเคี้ยวเสร็จต้องคายชานนะทุกคนเออเบอร์มันเคี้ยวไม่เนียนมันมีกะแข็งๆงั้นต้องคายออกถ้าใครอีกลืนกลืนได้ก็ไม่พลือแต่ลำบากเวลาเข้าห้องน้ำโดแรงๆไม่น้ำนั่นมันอีเปลืองน้ำเลยทุกคนเออเวลาเข้าห้องน้ำนั่น <laughs> ไก่แมงพลัดมันมันกินรอยนี่ทุกคนเออเวลากินก็เล็งให้ดีตัวไหนท้องมันป่องๆมันเลยเต็มพุงแต่ถ้าตัวไหนตูดมันแพบๆไม่ไข่เลยทุกคนเออรอยอย่างแรงนี่ทุกคนเออเคี้ยวจนเจ็บปากเม็ดแล้ว
เวลา ไก่ นั่ง ถ้าตอนเช้าไม่ลงคลิปไอ้ไรแสดงว่าเจ้าของช่องไขมันขึ้น
นอนตีนซื่อทำไรไม่รอดอยู่แล้ว <laughs> ร่อยจังหูนี่